เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะอั๋นเกมครับ และสำหรับคลิปนี้นะฮะคลิปที่ทุกท่านทุช่วยคลิปที่ทุกท่านนะฮะรอคอยนะครับบล็อกฮะ reaction fan art คลิปนี้นะฮะก็เลยรวม สอง คลิปเป็นคลิปเดียวกันเลย เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย reaction fan art เนี่ยก็มีหลายคนขอพี่ผมส่งไปแล้วอ่ะดูให้ผมหน่อยของผมยังไม่ได้ออกคลิปเลย ส่วนบล็อกฮะนะฮะพี่ทำบล็อกฮะหน่อยอยากเห็นบล็อกฮะ <coughs> เฮ้ยโอ้โห รู้สึกว่าคนนินทาจะเยอะนะครับผม คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะสำหรับคนอยากดูบล็อกฮะนะครับ ผมเนี่ยว่าจะไม่ทำบล็อกฮะแล้วมันเหมือนเราส่งเสริมเด็กกระโปกอะให้ทักเพจเรามานะฮะก็เลยกะว่าจะไม่ทำถามว่ามีเด็กกระโปกทักมาเยอะไหมมีนะครับ เยอะมากนะครับผมแต่ผมให้แอดมินเนี่ยบล็อกนะฮะผมก็บอกไปมึงบล็อกเลยพี่ไม่อยากอ่านพี่ไม่อยากดูพี่ไม่อยากเอามันลงคลิปแอดมินผมก็เลยบล็อกบล็อกไปเยอะมากครับเพราะงั้นแล้วคลิปนี้นะฮะมันจะเป็นสองคลิปรวมกันคือ ถ้าเกิดว่าผมเจอเด็กกระโปกเนี่ยผมก็จะบล็อกบล็อกฮะที่ทุกคนรอคอยให้ดูนะฮะและก็เราจะ reaction นะฮะคนที่ส่ง fan art มาด้วยครับก่อนอื่นเลยสำหรับคนนะฮะที่อยากจะส่ง fan art นะครับผมเพจ Facebook The aun game ครับผมมีเพจนี้แค่เพจเดียวนะฮะถ้าไปเจอเพจอื่นๆ หรือว่ากลุ่มอื่นๆ นั่นไม่ใช่ของผมนะฮะผมจะมีแค่เพจนี้เพจเดียวย้ำนะครับมีแค่เพจนี้เพจเดียวเท่านั้นนะฮะเพจจริงนะฮะผู้ติดตามต้องมีอยู่ สามหมื่น คนนะครับผมนะฮะวงเล็บพี่อันโดนะฮะอะไรโดก็ไม่รู้นะครับฝากมากดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างครับอย่าลืมมากดติดตามตัวละครในเกมผมด้วยนะฮะตัวจริงต้องแต่งตัวแบบนี้เท่านั้นนะครับชื่อจริงและชื่อแอดนะฮะต้องตรงกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่เหมือนกันแม้แต่ตัวเดียวนั่นคือตัวปลอมนะฮะระวังโดนหลอกกันด้วยนะครับตัวจริงตอนนี้นะฮะมีเพื่อนอยู่ สิบสี่ คนนะฮะมีผู้ติดตามอยู่ สิบสองจุดสาม เค นะครับผมอย่าลืมนะฮะมากดติดตามกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะฮะคนที่ทักเพจมานะฮะไม่ว่าจะเป็นส่ง fan art หรือว่าเด็กกระโปกนะฮะจะมีไหมนะครับผมและเราจะได้บะบล็อกฮะใครหรือเปล่านะฮะโอ้ช่วงนี้ลิ้นพันกันบ่อยนะฮะโทษทีเป็นร้อนในนะครับมาขอผลขอผลโมจิกดไลค์พี่ชายขอผลโมจิกดไลค์พี่พี่อยู่ไหมพ่อมึง <laughs> บล็อกฮะแบบเบาๆครับแอดมินเอ็งพลาดเด็กกระโปกแบบนี้ให้เล็ดลอดสายตาผมมาได้ยังไง ผมถึงต้นถั่วที่ชั้นสิบแล้วครับพี่ดีใจมากเลยครับอยากได้ผลจิ้งจอกใช่ไหมอ่าครับพี่กดไลค์เนี่ยเหรอเดี๋ยวผมจะส่งให้ทีมงานตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะฮะขอเวลาประมาณห้านาทีครับ เอาละผลตรวจสอบออกมาแล้วนะฮะทุกคนเชื่อไหม กดไลค์ดิเออไม่ใช่คอมเมนต์ดิเชื่อไหม สรุปฮะเด็กโปกนะครับผมทักมาจากการตรวจสอบนะครับรหัสที่เขาส่งมานะฮะยังไม่เคยเข้า map เอิร์ธทีเลยสักครั้งนะฮะไม่ต้องพูดถึงว่าปีนต้นถั่วไหมนะครับ map ผมยังไม่เคยเข้าสักครั้งแล้วพี่จะบอกอย่างหนึ่งนะน้อง map พี่นะฮะมีการนับการผ่านนะฮะของแต่ละชั้นนะฮะถ้ามึงเข้า map นะฮะแล้วมึงไม่เคยปีนต้นถั่วเลยถึงแม้หรือมึงจะเคยปีนแค่ชั้นสองชั้นนะฮะมันจะบันทึกไว้ในรหัสตัวเองอยู่นะครับคนคนนี้ไม่เคยปีนแม้แต่ชั้นเดียวหรือว่าไม่เคยปีนอะไรเข้า map ก็ยังไม่เคยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วบล็อกฮะโอ้โหมาต่อกันเลยพี่อ่านครับผมขึ้นถึงชั้นที่สิบแล้วครับส่งรูปมานะฮะมันบอกว่ามันขึ้นถึงชั้นสิบแล้วนะฮะแต่ดูตรงนี้ครับสัญลักษณ์นะฮะในการพิชิตชั้นสิบมันยังไม่ขึ้นเลยฮะมันหมายถึงอะไรเหรอหมายถึงมันคือโปรครับผมมันคือโปรนะฮะถ้าเกิดว่ามันปีนนะฮะมันจะขึ้นสัญลักษณ์ว่าพิชิตชั้นสิบนะครับไม่ต้องตรวจสอบอะไรเลยนะฮะบล็อกฮะบล็อกฮะบล็อกฮะโอ้โหคนนี้ส่ง fan art ครับผมนะฮะ เอฟ ซี นะครับรูปแรกรูปนี้เอาไปสามคะแนนครับรูปที่สอง สามคะแนนเหมือนกันรูปที่สาม สามคะแนนครับรูปที่สี่ สี่คะแนนครับรูปที่ห้า สามคะแนนครับรูปที่หก สามคะแนนครับรูปที่เจ็ดนะฮะเป็นรูปคู่ให้สี่คะแนนครับรูปที่แปดสวยอยู่สี่คะแนนครับที่ได้เท่านี้เพราะว่าน้องยังวาดลายเส้นมันยังรกอยู่นะฮะถ้าลายเส้นมันละเอียดและสวยกว่านี้เนี่ยน่าจะได้มากกว่านี้นะขอบคุณครับ เอฟ ซี น่าจะจากลาวนะครับอือหือขอบคุณมากเลยนะฮะพี่ครับขอเผ่า v4 กดไลค์กดไลค์พี่อยากได้ไปซื้อในร้านกับผมขอฟรีแบบนี้ถือว่าผิดกฎนะฮะ บล็อกฮะ โอ้โหเอาสมุดเรียนมาวาดรูปแบบนี้ไม่ดีเลยนะฮะนี่ครับเอาไปสองคะแนนครับนี่โดนหักนะโดนหักคะแนนเพราะว่าวาดใส่สมุดเรียนนะฮะสมุดเรียนมีไว้ จดบันทึกการเรียนนะครับอืมเอามาวาดแบบนี้ไม่ได้นี่ผมพูดทุกคลิปเลยนะเนี่ย
แฟนอาร์ตครับพี่ ผมขอได้ออกคลิปนะ แล้วก็ ลาบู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  อย่าเป็นอ่อนเลิกเลิกเลิก นะพี่นะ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 ไม่กวนไม่กวน นะนะพี่ไม่พี่พี่นะ นะนะขอเหอะขอเหอะ ขอกราบตีนประมาณร้อยทีอะ ขอ นะพี่
อย่าออกคลิปเหรอ หนึ่งคะแนนครับปะ ว้าวอันนี้รูปคู่ครับผมต้องขอโทษที่รูปออกมาไม่สวยนะครับเพราะนิ้วโป้กับนิ้วชี้ผมเนี่ยมันล็อกเอ่อมันล็อกงานงานเลยไม่ค่อยสวยนะฮะอ่าเอ่อต้องขออภัยจริงๆครับอันนี้คือพี่อั๋นกับพี่เก้าหุงนะครับอืมไหนดูซิเอาไป ห้าคะแนนครับอืมโอ้โห วาดใส่สมุดเรียนอีกแล้วหนึ่งคะแนนครับรูปนี้เอาไปเอ่อสามคะแนนครับรูปนี้เอาไป สองคะแนนครับ
v4 Shop ร้านเติมเกมสุดพรีเมียมราคาสุดคุ้มสบายกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire หรือ Roblox ก็สามารถเติมได้ที่เว็บนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire ไอ้สามเกมเนี้ยหักออกไปเลยครับมี Roblox อันเดียวครับผม อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire มายังไง หักออกไปเหลืออันเดียวนะฮะเอ้ยอะไร <laughs> วาดดีได้แค่นี้ครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะฮะหนึ่งคะแนนครับสวัสดีค่ะมาส่งแฟนอาร์ตนะฮะไม่รู้ส่งทันหรือเปล่านะฮะว่าตอนทำการบ้านนะฮะอืมสามคะแนนครับขอบคุณนะฮะสำหรับแฟนอาร์ตนะครับ
บล็อกฮะ
ฮะ
บล็อกฮะ
อะไรวะ
บล็อกฮะ
อ๋อบล็อกฮะ บล็อกฮะ รูปนี้เอาไป สามคะแนนครับ ส่งแฟนอาร์ตครับถึงจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ตั้งใจสุดแล้วครับได้แค่นี้เอาไปสามคะแนนครับอืม เฮ้ยคนนี้เขามาส่ง แฟนอาร์ตแบบปรับปรุงฮะสวยขึ้นมานิดนึงนะครับโอ้ขยายได้แค่นี้เองเหรอเอาไปห้าคะแนนครับเออต้องอย่างนี้น้องรู้จักพัฒนา ส่งแฟนอาร์ต เอาไปสองคะแนนครับโอ้โหน่ารักจังเลยรูปนี้เอาไปเจ็ดคะแนนครับผม น่ารักให้มากกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าเออเผื่อดูคนอื่นด้วยนะเจ็ดคะแนนเจ็ดคะแนนนะฮะเออโอ้ยน่ารักเดี๋ยวรูปนี้เอาไปโพสต์ในชุมชนนะครับผมโอ้โหสวยน่ารักจังเลยไม่ต้องห่วงครับรูปหนูได้ออกคลิปแน่นอนนะฮะ เฮ้อ เดือนใจเกเรฮะ สามคะแนนครับ <laughs> กดไลค์เยอะๆโดยที่พิมพ์ข้อความอะไรนะครับ บล็อกฮะ ส่งแฟนอาร์ตครับเรียบเรียบง่ายๆนะฮะแต่เข้าใจได้เป็นตัวผมนะครับสามคะแนนครับฮะ อะไรอ่ะ ปัง นี่ผมเหรอ ผมแม่งแล้ววาดซะสวยเลย สี่คะแนนครับ นี่กูเหรอวะที่จมูกกูใหญ่ขนาดนั้นชัวร์ สวัสดีครับพี่อันโดนะครับผมมาส่งแฟนอาร์ตครับวาดนานมากนะครับเลือกพื้นหลังตามใจชอบเลยนะเนี่ยดูซิโอ้ โอ้ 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 ว้าว เออกูเป็นไรเนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ คะแนนความสวยนะฮะอยู่ที่ห้าคะแนนครับอือหือส่งแฟนอาร์ตอันที่สองค่ะว้ายตายแล้วพี่อั๋นเป็นผู้หญิงซะแล้วว้าว ขอบคุณครับวันนี้ผมหุ่นดีขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย ใช่เหรอ ตายแล้วแฟนอาร์ตพี่อั๋นเป็นผู้หญิงฮะผมเอามาผสมกันนะฮะร่างคนกับร่างตัวในเกมนะฮะโอ้ คะแนนความพยายามนะครับผมสามคะแนนครับอือหือ <laughs> บล็อกครับ <laughs> fan art ผมทำไม fan art ตัวจริงมันเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้เอาไปสองคะแนนพอโอ้อะไรเนี่ยพี่อ่านครับส่ง fan art ครับสามคะแนนครับไม่สวยแต่ตั้งใจวาดนะคะยังรับ fan art อยู่ไหมรับอยู่ครับอ๋อเป็นพี่กระหูกระโดดขี่คอผมนะฮะ เอาไปสามคะแนนครับอือหือขอบคุณครับขอบล็อกฟรีหน่อยครับอ๋ออยากออกคลิปอยากเอาช็อตนี้ไปโชว์เพื่อนได้ครับผมบล็อกฟรีฮะมาส่ง fan art ค่ะอุ้ยว้าวสวยจังเลย โอเครูปนี้เอาไปสี่คะแนนครับสวยสวยสวยโอ้ ลองวาดในแอปครั้งแรกนะฮะอาจจะไม่ค่อยสวยเอ่อไม่ค่อยสวยมากนะฮะเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากครับคุณครับแหมน่ารักจังเลยขอบคุณครับ โอเคหมดแล้วนะฮะน่าจะไม่มีเด็กเกรียนหลงเหลือแล้วเพราะแอดมินผมทำการบล็อกแล้วก็ลบข้อความทิ้งไปเยอะมากนะฮะมีเล็ดลอดมาเข้าสายตาผมไม่กี่คนนะครับผมเฮ้ยมีคนส่งรูปมาล่าสุดพอดีฮะหรือว่าหมดแล้วส่งให้อีกรูปค่ะรูปเดียวไปโอ้คนสุดท้ายคะแนนเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดีโอเคงั้นขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วกันนะฮะสำหรับรูปนี้นะท่านผู้ชมคิดว่าให้กี่คะแนนนะฮะคอมเมนต์เลยนะครับรูปนี้นะฮะเฮ้ยเพิ่งส่งมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับสามทุ่มสี่สิบห้าเราอัดช่วงเออเราอัดคลิปช่วงสามทุ่มนะฮะโอเคขอบคุณครับผมนะฮะโอเคและสำหรับใครนะอยากจะส่ง fan art แบบนี้อีกนะครับผมนะฮะลิงก์นะครับของเพจนะฮะด้านล่างใต้คลิปเลยนะฮะเข้ามากดติดตามด้วยเพจจริงคนติดตามต้อง สามหมื่น เท่านั้นนะครับผมถ้าไปเจอเพจอื่นหรือว่ากลุ่มเดอะอันเกมผมไม่มีนะครับกลุ่มปลอมเพจปลอมแน่นอนเพจจริงมีเพจเดียวแล้วคนติดตามต้อง สามหมื่น ขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบครับอย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ